ค่ะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาให้การอบรมในหลาย ๆ ประเด็นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะมาเตือนสติหรือว่ามาเร่งให้ผู้ประกอบการได้คิดเยอะ ๆ ก็คือในเรื่องของการที่ทำยังไงให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ พัฒนาทักษะใหม่ ๆ ให้กับตัวเอง โดยที่ถ้าเราใช้ภาษาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า new skill นะคะคือทำยังไงให้หาองค์ความรู้ใหม่ ๆ ให้เข้ามาอยู่ในตัวของตัวเอง เพื่อที่จะต่อยอดในการในในธุรกิจของตัวเองให้แข่งขันได้ อันนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สองในเรื่องของการพัฒนาคนคนในองค์กรสำคัญ คนในองค์กรเนี่ยค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวธุรกิจของเราเดินไปได้ อันนี้ก็ต้องมีการพัฒนาหรือเขาเรียกว่า retraining อีกตัวหนึ่งก็คือการพัฒนาความรู้ใหม่ความรู้เดิมๆแต่หมายว่าทักษะเดิมๆไปต่อยอดเป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นให้มีความรู้องค์ความรู้รอบด้านนะคะตัวทักษะเดิมๆอย่างเช่นว่าคุณมีองค์ความรู้แบบ ธุรกิจของคุณที่อาจจะทำขนมทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณมีแค่ขอบแค่นั้น แต่ทำยังไงให้คุณมีองค์ความรู้ เอ่อที่สามารถที่จะ reskill ภาษาอังกฤษเขาเรียก reskill คือสร้างทักษะใหม่ใหม่ให้กับตัวเอง เช่นอาจจะแบบไปเพิ่มองค์ความรู้ออนไลน์ ไปเพิ่มองค์ความรู้ที่ทำให้เราขายของได้มากขึ้น แทนที่เราแค่ทำขนมอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะคือลักษณะแบบนี้เนี่ยเราอยากที่จะส่งเสริมผู้ประกอบการมากๆในวันนี้เราก็จะมีองค์ความรู้แบบนั้นให้กับผู้ประกอบการ สุดท้ายสำคัญคือการที่จะเข้าถึงออนไลน์ให้ได้ digitalization ตัวนี้สำคัญมากๆ คือสิ่งอะไรก็ตามที่ผู้ประกอบการเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยสร้างสร้างมาก็ตาม สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็ต้องกลับมา ที่ออนไลน์อยู่ดี เพราะว่าตอนนี้มันเป็น new normal แล้วอะค่ะมันไม่สามารถที่จะแบบไปขายเดิมๆได้ใน ปริมาณที่เท่าเดิมได้แล้วตอนนี้เนี่ยเราขายช่องทางเดิม มันอาจจะลดลง แต่ในขณะที่เราขายออนไลน์โอ้โหเราใช้ค่าใช้จ่ายนิดเดียวแต่ว่าปริมาณโอ้โหกลับมามหาศาลเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราพยายามจะถ่ายทอดองค์ความรู้ในวันนี้ให้กับผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นตัวคอนเทนต์ของ marketing ต่างๆ การเขียนคอนเทนต์ทำยังไงให้ผู้คนอื่นสนใจเราสนใจในตัวสินค้าของเราในออนไลน์ หรือในเรื่องของการสร้าง branding ใหม่ๆอย่างผู้ประกอบการบางรายเนี่ยค่ะยังยังเป็นผู้ประกอบการรายใหม่มากๆไมโครเลยอย่างเงี้ยค่ะเขานึกไม่ออกว่าเขาจะทำยังไง แต่เขามีสินค้าที่ดีๆอย่างเงี้ยเราก็มาให้อาจารย์เขาส่งเสริมตรงนี้ได้